วันนี้เป็นการปฏิบัติธรรมเพื่อ อุทิศส่วนกุศลให้กับ ผู้บังเกิดเกล้าหรือว่าผู้มีคุณ หรือว่าผู้ให้กำเนิดของเรา เนื่องในวันแม่แห่งชาติ วันนี้เป็นวันที่3แล้ว พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้าย คืนวันนี้ ก็จะมีการ สวดมนต์หรือว่าเจริญพระพุทธมนต์ ข้ามคืน สวดกันถึงเช้า ดังนั้นคุณโยม มีญาติหรือเพื่อน ที่ชอบแบบมาราธอนหน่อยๆ แบบที่ต้อง ถ้าภาษามวยเขาบอกว่าซาดิสนะมวยซาดิสบูล้างผลาญอะไรเงี้ย อันนี้ แต่ทางธรรมเขาบอกว่า ประเภท อุกิจหน่อย ก็ขอเชิญนะ โทรศัพท์ไปบอกเตรียมตัวไว้ได้ แล้วก็มาสวดกัน คิดว่าทำให้พ่อให้แม่เราสักครั้ง ในรอบ1 ปี กิจกรรมโดยเฉพาะเหมือนว่าทำบุญวันเกิดอย่างนั้นน่ะ ในรอบ1 ปีครั้งหนึ่งวันแม่ครั้งหนึ่งวันพ่อครั้งหนึ่ง ซึ่งการให้แบบนี้ ที่จริงแล้ว การให้แบบนี้ระหว่างเราให้พ่อให้แม่ หรือว่ากับพ่อแม่ให้เราเนี่ย พ่อแม่ที่ให้เรามากับที่เราให้พ่อแม่เนี่ย ต่างกันนะ ยังไงเราก็ได้เปรียบ ถ้าพูดถึงผลประโยชน์นะแบบนักค้าขายเนี่ย ยังไงก็ได้เปรียบ <coughs> พ่อแม่ให้เราเกิดใช่ลำบากเหลือเกิน แลกชีวิตลูกมา แพง ให้เกิดมา แล้วก็ลูกก็รอด จนมานั่งตาปิบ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 กันอยู่นี่ แม่ก็ได้ว่าหนึ่งมีเมตตามีกรุณาแล้วก็ได้ลูกไว้สืบตระกูลช่วยทำงานก็ว่าไป ดีไหมก็ดี อันนี้แม่ให้ลูกนะ คราวนี้ลูกให้แม่ละ ให้อะไรคาบน้ำที่อยู่อาศัยเจ็บป่วยรักษา เวลาตายแล้วฉันกรวดน้ำไปให้ ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะแปลกอะไรกัน แต่การที่ว่าเราได้เปรียบเราให้ด้วยการประพฤติพรหมจรรย์ ด้วยการมาทำอย่างเงี้ย ได้เปรียบ ที่พ่อแม่เลี้ยงเรามา ให้แบบได้เปรียบ ทำไมจึงให้เราได้เปรียบพ่อแม่ให้เรามาไม่ให้เราเกิด เลี้ยงดูจนเติบใหญ่ บางทีลูกก็ทิ้งบ้าง ดูแลบ้างทิ้งไปบ้าง อยู่แบบแห้งแล้งบ้างอยู่แบบอดอดอยากอยากบ้างอยู่แบบเหงาหงอยบ้างแล้วแต่ ให้ลูกเกิดมาแล้วนะเลี้ยงลูกมาแล้ว แต่การที่เราให้พ่อแม่ด้วยการปฏิบัติแบบนี้ ด้วยการอบรมจิตอย่างนี้ ให้ แต่ได้เปรียบได้เปรียบตรงนี้ว่า เราอบรมจิต จิตที่อบรมนั้นน่ะ มันประมาณค่าไม่ได้นะ มันประมาณค่าไม่ได้ ไม่ใช่เหมือนพ่อแม่เลี้ยงลูกแล้วเห็นลูกโตขึ้นมาลูกเป็นคนดีแล้วก็เลี้ยงตอบแทนเห็นแค่นี้ แต่จิตยิ่งกว่านั้นนะ จิตที่อบรมยิ่งกว่านั้นอีก จิตที่อยู่ในคุณธรรมจิตที่มีปัญญาญาณจิตที่มี เหตุผลในธรรม ที่สั่งสมอบรมมากๆอันนั้นมันไม่แค่ว่าตอบแทนพ่อแม่อย่างเดียวแต่จะเป็นประโยชน์จะเป็นอุปการะแต่ตัวของผู้ทำเองอย่างมากเลย โยมฟังผู้เจ้าพูดผู้เจ้าบอกว่า เราทำที่พึ่งให้ตัวเองได้แล้วนะพวกเธออย่าประมาทนะ เราทำที่พึ่งให้ได้แล้วหนีออกจากเมืองมา ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีทรัพย์ มาฝึกฝนอบรมจิต แล้วพระองค์ท่านบอกว่า เราได้ที่พึ่งแล้วเราทำที่พึ่งให้กับตัวเองได้แล้ว ไม่ใช่วัตถุไม่ใช่สิ่งของไม่ใช่บุคคลไม่ใช่สถานที่ แต่มันเป็นคุณธรรมในจิต ทำที่พึ่งให้ได้ที่พึ่งอันนี้จะช่วยอย่างน้อยไม่ต้องลงอบายอย่างต่ำนะ เนี่ยที่พึ่งนะได้ที่พึ่ง ไม่ต้องไปลงอบาย จนที่สุดภพชาติจบไปเลย นี่ทำที่พึ่งเพราะนั้นที่พึ่งคือคุณธรรมในจิตใจพ่อแม่เลี้ยงเรามานั้นลูกโตขึ้นมา กลับไปเยี่ยมแม่ก็อยู่อย่างนั้น แม่สวดมนต์บ้างไหมบางทีว่างๆก็สวดบ้าง ก็อายุป่านนี้แล้วนี่80กว่าแล้ว บางทีนั่งก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุข นั่งก็เมื่อยนั่งนานก็เมื่อย นอนไปก็จะปวดหลังปวดอะไรก็ไม่รู้แล้วมันยุ่งมันไปหมดอ่ะเนี่ย ดูจะไม่มีความสุขเอาซะเลยอ่ะ ลูกอยู่ไม่อยู่นะก็อยู่ลูกหลานก็วิ่งกันอยู่ที่บ้านคือคักคือคัก จะช่วยอะไรได้บ้างไหมเนี่ยอย่างมากก็ย่ากินข้าวไหมล่ะ ย่ากินขนมไหมล่ะ แค่นั้นเนี่ย นะช่วยได้แค่นั้นแหละ แต่ในด้านจิตใจถ้าบุคคลฝึกให้มากแล้วน่ะทางกายเป็นนะก็เป็น แต่จิตใจมันจะไม่ว้าวุ่นไปด้วยมันจะไม่เป็นไปด้วยนี่คือที่พึ่งที่แท้จริงของคนนะ ฉะนั้นการเราให้บิดามารดาให้ผู้มีคุณด้วยการทำอย่างนี้ให้ด้วยแต่ให้แบบได้เปรียบ ให้แบบได้เปรียบและถ้าได้เปรียบมากๆนี่ เกิดเราทำบ่อยๆอบรมไปบ่อยๆ จิตเรารู้แจ้ง แค่ขั้นต้นแค่ละสังโยชน์ทั้งสามได้นี่ ปิดอบายแล้วไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์เปรตสัตว์อสุรกายสัตว์เดรัจฉานนะ นี่มันไม่ได้เปรียบเลยยิ่งได้เปรียบมากพ่อแม่ยังอยู่ในวังวนอย่างนั้นเนี่ย อายุมากแก่เฒ่า แต่ว่าคำว่าอยู่ในวังวนไปรู้ไงอยู่ได้ในวังวน แค่เจอกันแค่พูดมาก็รู้แล้ว คุณเป็นยังไง คุณสุขภาพดีไหมโธ่เราอายุแค่นี้นะ แม่80กว่ามาถามว่าคุณสุขภาพดีไหมตัวแม่เองอันนี้แม่เอง จะขยับก็โอ้ย จะลุกก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วมาถามแล้วว่าคุณสุขภาพดีไหม น่าห่วงนั่นน่ะ มองลูกเป็นเด็กอยู่อย่างนั้นเนี่ยจนหัวงอกแล้วนี่ไปแม่ก็ยังมองเราเป็นเด็กอยู่อย่างนั้น ห่วงลูก แต่ไปฉันข้าวที่บ้านนะ ฉันข้าวที่บ้าน ถ้าอยู่งี้ก็แล้วไปถ้าไปฉันข้าวที่บ้านนะ นั่งดูเราฉันข้าว ขออภัยนะแกก็นั่ง อร่อยเนี่ยลองอร่อยอร่อย กินละ เห็นเรากิน อันนี้นี่ก็อร่อยลองเนี่ย เรามันเด็กอยู่งั้นเนี่ย ห่วงลูก นะห่วงลูก ที่จะบอกว่าแค่นี้นะคุณเอ๋ย ที่สุดแล้วก็จบไม่มี ไม่ต้องไปรอฟังหรอก เพราะจิตมันไม่ได้พัฒนาไปอย่างนั้นมีคุณไม่มี ที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าไปดูถูกหรือลำเลิกบุญคุณหรือไปเห็นว่าบุญคุณเขาเล็กน้อยไม่ใช่ แต่นี่กันให้แบบได้เปรียบ นะว่าโอ้ยคุณเอ๋ยก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวก็จบกันไปแล้วอะไรแล้ว ไม่มีหรอก เพราะจิตที่มันได้อบรมมันก็พูดมันก็วนอยู่เงี้ยเป็นห่วงผูกพันอยู่อย่างนี้แหละ ถึงบอกเป็นพ่อแม่เนี่ยเป็นจนตายอ่ะ คือผูกพันห่วงจนตาย ถ้าไม่ได้มาฝึกฝนอบรมจิตนะ เป็นจนตายจริงๆเพราะห่วงลูก ตอนมาบวชนะ เตี่ย ตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่กับที่น้ากับพอมีเล็กๆน้อยๆก็แบ่ง อาตมาก็บอกเตี่ยยกให้น้องมันเถอะ แม้ว่าพูดงี้นะตาวับเลยนะ มองสังเกตดูก็รู้ทำไม มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรจนต้องไปให้ ก็แบ่งให้มันแล้วนี่ อ้าว เดี๋ยวเผื่อว่า เป็นไรหรอกให้ไปเถอะ เดี๋ยวเกิดคุณไปไม่ตลอดอ่ะ คือหมายถึงว่าถ้าไม่บวชตลอดอ่ะ กลับออกมาจะได้ไว้ทำกิน ทำกินไม่ไหวเก็บค่าเช่ากิน ไม่เก็บค่าเช่ากินขายกิน ให้ไม่ได้เห็นไหมให้ไม่ได้ ให้ไม่ได้ จะมายกให้ไม่ได้ แบ่งให้มันแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เป็นห่วง บอกโอ้ยเตี่ยไม่ต้องมาห่วงหรอก เตี่ยสองคนกับแม่ ลูกชาวนาเนี่ย เลี้ยงลูกมา5 คนอ่ะโต สองคนเลี้ยงมา5 คนโตถ้ามันคนเดียวเนี่ยมันออกไปมันไม่มีปัญญาหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องให้มันอดตายไปเถอะเตี่ยไม่ต้องมาห่วง ไม่ต้องมาสงสารมันหรอกไม่ได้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 ห้ามเด็ดขาดไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมห่วงลูก ถึงบอกโอ้ห่วงจนตายอ่ะ ไม่ใช่ว่าห้ามไม่เขาไม่ห่วงนะ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าบุคคลฝึกจิตสิ บุคคลฝึกจิตสิ มีเหตุมีผลสิลูกก็อยู่งั้นแหละรักผูกพันแต่ว่าจะเข้าใจในเหตุในผล เนี่ยดูอนาถบิณฑิกาเศรษฐี มีลูกรักลูกหลาน มีข้างหนึ่ง ลูกสาว ป่วย แล้วลูกคนนี้เก่ง คือข้าใจบุญเลยนะทำบุญดีอะไรดีอยู่มาด้วยโรคอันใดอันหนึ่งเกิดมา ป่วยหนัก จะตายแล้วนอนไม่ไหวแล้ว อนาถะก็ไปเยี่ยม เป็นยังไงลูกเป็นยังไง ลูกสาวไปเห็นอนาถะมาเยี่ยม น้องชายวันนี้เธอไปทำบุญมาเปล่าโอ้อนาถะพอได้ยินว่าลูกสาวเรียกน้องชายเท่านั้นเนี่ยเรียกพ่อเป็นน้องชายท่านี่ ร้องไห้เลย อ้าวนี่มันหลงแล้วนี่ ถ้าคนใกล้จะตายมันหลงแบบนี้ก็ไปอบายร้องไห้เลยอ่ะ ห่วงลูกนะ สงสารลูก เพราะตัวเองตัวอนาถะเป็นโสดาบันเนี่ย คือเห็นโทษเห็นภัยมาแล้วเนี่ยตายแล้วอุตส่าห์ให้ทำบุญมา นี่ อยู่ๆแล้วมาเห็นพ่อเป็นน้องชายซะนี่ ไปพระเจ้าไปหาพระเจ้าบอกเนี่ยดูที่ ลูกหม่อมฉันเนี่ย ลูกหลานเนี่ยหลงแล้วยังไม่ทันเริ่มหลงแล้ว เห็นหม่อมฉันเป็นน้องชายไปแล้ว พระเจ้าบอกใช่ ใช่ นั่นเขาพูดตามคุณธรรม โยมน่ะเป็นแค่โสดาบันนั่นเป็นสกิทาคามีบุคคล เป็นสกิทาคามีบุคคลแล้ว เหนือไปขั้นหนึ่งแล้ว เขาถึงเรียกคุณเป็นน้องนะเธอคุณน่ะแค่น้อง เรียกตามคุณธรรม อนาถาพอรู้ว่าลูกหลานได้สกทาคามีโหดีใจ เห็นไหมดีใจ ไม่เสียแรงไม่เสียเปล่าที่เกิดมาเจอศาสนาที่ศาสนาทำบุญสร้างกุศล ศึกษาฟังธรรมมาไม่เสียเปล่าเลย ตายก็ตายรักไหมก็รักแต่ว่าเป็นธรรมชาติของชาติขันธ์ของกรรมเวรที่คนสร้างมาไม่เหมือนกัน อายุน้อยกว่าก็ต้องไปแต่ว่าไปแบบได้เปรียบเห็นไหมตายอายุน้อยๆแต่ไปแบบได้เปรียบเห็นไหม นี่ถ้าเราไปพูดงี้โอ้ยตายพอเห็นลูกจะตายแล้วใครจะไปชอบ อายุยังแค่20กว่า30ตายได้ยังมีหน้ามาบอกว่าตายแบบได้เปรียบอีก มันได้เปรียบที่ไหนมันต้องอยู่ให้เท่าๆกันที่ถึงตาย แต่อนาถาเนี่ยตายแบบนี้ตายแบบได้เปรียบ คือคุณธรรมในจิตมีมากกว่าสูงกว่า อย่างน้อยเขาไม่ตกต่ำ ตัวเองยังน้อยกว่า สบายใจแม้ว่าลูกหลานจะตายที่สุดแล้วก็ตายจริงๆก็ไม่ได้มาเศร้าโศก เพราะเข้าใจนี่ในจิตของตัวเองเข้าใจในคุณธรรมที่ฝึกฝน ฉะนั้น การที่เรามาฝึกอย่างนี้มาบำเพ็ญอย่างนี้แล้วที่ส่วนกุศลให้ผู้มีคุณอาตมาถึงบอกว่าให้แบบได้เปรียบ ถ้าให้บ่อยๆทำมากๆให้มากๆเดี๋ยวจิตก็ถึงฌาน บิดามารดาโยมเลี้ยงลูกจนโตจนเฒ่ามาขนาดนี้ไม่มีหรอกโยมอย่าไปถามเลยชงฌานอะไรไม่รู้ ฌานบ้านฌานเรือนอาจจะได้ ฌานที่เป็นอารมณ์ในจิตเนี่ยอย่าได้หวังเลย แต่ถ้าเราทำงี้เราให้อย่างเงี้ยนี่เนี่ยเราได้เปรียบให้แบบได้เปรียบ ฉะนั้นจึงกล่าวว่าสิ่งที่เรามาทำนี้ จะว่าเพื่อเขาก็ใช่แต่เพื่อตัวน่ะโดยตรงเต็มๆเลย แม้จะให้ก็ให้แบบได้เปรียบ ยิ่งให้ยิ่งได้เปรียบมากอ่ะ โดยธรรมชาติ โยมจะไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกับใครมาสัญญาโอ้ยแบบนี้ไม่เอา เสียเปรียบไม่เอาต้องเอาแบบได้เปรียบอย่างนี้เสียเปรียบไม่ได้ไม่ได้ ไอ้นี่ทำยังไงมันก็ต้องได้เปรียบ จะแก้ไขมันไม่ได้หรอกบอกคุณให้แบบ ได้เปรียบฉันน่ะคุณอย่าทำนะ มันห้ามไม่ได้ แค่มาตักบาตรทำบุญให้นี่ก็ให้แบบได้เปรียบอีกอ่ะ ทำไมจึงเป็นอุปนิสัยที่โยมเนี่ยแค่โยมไปทำบุญเนี่ยไปตักบาตรเนี่ยแล้วก็กรวดน้ำให้เขา ให้แบบได้เปรียบอีกแล้วจะมาห้ามว่าเธออย่ามาเอาเปรียบฉันอย่างนี้ฉันไม่เอาเนี่ยไม่ได้ ยิ่งมาทำอย่างนี้ยิ่งหนัก ยิ่งหนักเลยแหละยิ่งมากเลยอ่ะ เมื่อทำอย่างนี้ทำไมจึงยิ่งหนักยิ่งมากเพราะว่าวันหนึ่งข้างหน้า โยมป่วยก็ดี โยมแก่เฒ่าไปก็ดี จิตฝึกไปมากๆแล้วมันไม่เหงาอ่ะ มันทรนงมันไม่ใช่ยิงนะแต่มันทรนง นิ่งเฉยของมันอยู่งั้นแหละ เดี๋ยวโยมก็รู้หรอกฝึกไปสิฝึกไปมากๆก็รู้หรอก เวลาเจ็บป่วยแล้วรู้ป่วยไม่ป่วยรักษาไม่รักษา ก็ว่ากันไปแต่จิตนิ่ง อะไรเกิดให้มันเกิดกัน อะไรจะเกิดให้มันเกิด มันไม่ว้าวุ่นมันไม่ น้อยอกน้อยใจอะไรมากมาย แต่ถ้าจิตที่ไม่ฝึกสิ ป่วยหน่อยไม่มีคนดูหน่อยเอาแล้ว น้อยเนื้อต่ำใจขึ้นมาแล้วไม่มาดูแลเราเลยไอ้อย่างโน้นอย่างนี้ เขาไม่มาดูก็ไม่มาดูยิ่งคิดอย่างนี้ยิ่งเศร้าหมองจิตยิ่งเศร้าหมองยิ่งขาดทุนหนักเข้าไปอีก ยิ่งขาดทุนหนักไปอีกก็ให้ทั้งที่เลี้ยงลูกมาตั้งเยอะนะแทนที่จะได้กำไรมากยิ่งขาดทุน กับบุญคุณใช่กับลูกมีบุญคุณกันไม่ปฏิเสธ แต่ตัวเองนั้นทำตนเองให้ขาดทุน ให้เสียเปรียบนี่เราทำอย่างนี้ ให้ด้วย ให้แบบได้เปรียบแล้วยิ่งฝึกฝนมากๆยิ่งเกิดปัญญามากยิ่งได้เปรียบหนักเข้าไปเรื่อยเนี่ย ได้เปรียบหนักเข้าไปเรื่อยเนี่ย เพราะฉะนั้นที่บอกว่าโยมเสียสละเวลามา สวดมนต์มานั่งสมาธิมาเดินจงกรมเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เขา นั่นดี เป็นการกตัญญูรู้คุณอุทิศส่วนกุศลให้เขา แต่เราก็ได้และได้มากด้วย เป็นอุปนิสัยด้วย พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ รับส่วนบุญไป แล้วไม่แน่ด้วยนะว่าจะได้นะ ไม่แน่ด้วย ที่ว่าไม่แน่เพราะว่า ถ้ากรรมหนักๆมี กรรมมันปิด แต่การให้เราได้เปรียบอีกอะได้คราวนี้ได้เปรียบคนอื่น เพราะว่าการภาวนานั้น การทำสมาธิภาวนาและแผ่เมตตานั้นกำลังจิตมันแรง ถ้ากรรมหนักถ้าไม่เหลือเกินยังได้ ถ้าลำพังลูกทำบุญกรวดน้ำไปเนี่ยเสร็จเลยถ้ามีกรรมหนักมาปิดบ้างเนี่ยเสร็จเลย พ่อแม่ไม่ได้หรอก กรรมของเขาเองมันปิดเรานะให้ กำลังของจิตมันไม่พอ จิตเนี่ยโยมมันมีกำลังนะ มันมีกำลังนะ โยมฟังที่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำพูดแม่ นะ ครอบครัวหนึ่งพ่อเขาเคยเป็นโจรมาก่อน ปล้นฆ่าเขาไปด้วย แล้วสุดท้ายก็หยุด ลูกก็โตแล้วมีฐานะดีก็ทำบุญให้พ่อ ไปเข้าฝันพ่อให้พ่อไปเข้าฝันว่าเนี่ยมันลำบากงี้นะ ลูกก็ทำบุญเหลือเกิน ทำบุญ กรวดน้ำ มาทีไรก็โซ่ตรวนไม่หลุดสักทีอ่ะ เอ๊ะมันเป็นยังไงบุญก็ทำเหลือเกินก็พอจะมีฐานะ เอ๊ะไม่รู้ทำไงครับ ไปปรึกษาหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเก่งนี่ สมาธิจิตท่านสูงนี่ ก็มาเลย ทำบุญ แล้วก็เทศให้ฟัง แล้วก็แผ่เมตตาให้ พอมาทำบุญปั๊บ วิญญาณคนนั้นก็มาเลยนั่ง โซ่อันเบลอห้อยคอเงยหน้าไม่ขึ้นน่ะด้วยกรรมมันหนักเงยหน้าไม่ขึ้น หลวงพ่อฤาษีดำโอ้มันหนักเว้ย พอเอ้า แผ่เมตตาให้ลูกหลานกรวดน้ำแล้วท่านก็แผ่เมตตาไปด้วยให้ไปด้วย ลุดหมด ลุดหมด ยินดี พวกโยมพบาลพวกมัจจุราชมาบ้างผมขอบ้าง หลวงพ่อฤาษีอ้าว ก็มึงไม่ใช่นักโทษนี่หว่ามึงจะเอาด้วยเหรอ ผมก็อยากได้ผมก็อยากได้ ท่านก็แผ่ให้ เห็นไหม ลำพังลูกน่ะ ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยรับไม่ได้ด้วยกรรมหนักปิด ฉะนั้น โดยทั่วๆไป ถ้าลูกทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ดีถ้าเขาไม่มีกรรมหนักปิดแล้วไปแต่ถ้ามีกรรมหนัก หรือว่าพอประมาณปิดแล้วเนี่ยลำพังถ้าจิตไม่มีกำลังพอเนี่ยยากอันนี้ได้เปรียบ จิตที่นิ่งแล้ว นะ และอธิษฐานไปตั้งจิต มีสมาธิเป็นเครื่องขับไปเนี่ย อันนี้แหละ เป็นกำลัง มันโยมมันไม่ใช่กำลังเหมือนเอาเชือกมาจับคนละหัวแล้วชักเขย่อกันแบบฉะนั้นนะไอ้กำลังพันนี้ กำลังพันนี้มันเป็นกำลังอย่างหนึ่ง ที่ให้เกิดสิ่งแปลกๆได้ รู้เห็นสิ่งแปลกๆได้เนี่ยกำลังของมันนะกำลังจิต เนี่ยมันไม่ใช่กำลังเหมือนมัน แบกก้อนหินไปงั้นนะ เหมือนในนักยกน้ำหนักยกกีฬางั้น ยกน้ำหนักแข่งกันมันไม่ใช่พลังแบบนั้นนะโยมพลังจิตแต่อย่างนั้นก็ต้องใช้สมาธิ แต่สมาธิอันนี้กำลังอันนี้มันมีพลังที่จะสามารถยังฌานให้เกิดได้ และสามารถที่จะได้สัมผัสหรือสื่อ กับพวกกายทิพย์ได้มันเป็นกำลังในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเวลากรวดน้ำไปอุทิศส่วนกุศลกำลังมันจึงมาก คือมันสื่อถึงกันได้อย่างนั้นล่ะ จึงเป็นกำลังถึงบอกนี่คือยิ่งได้เปรียบ ได้เปรียบลูกคนอื่นๆที่ทำให้พ่อให้แม่ ถ้ามีกรรมหนักพอๆกันนะแล้วตักบาตรธรรมดากับ พ่อแม่เราก็มีกรรมหนักพอๆกับพ่อแม่เขาแล้วเราทำอย่างเงี้ย โอกาสเรา ได้เปรียบกว่า ฉะนั้นถึงบอกว่ายิ่งมาทำเงี้ยยิ่งได้เปรียบ ฉะนั้น การที่พวกเราทั้งหลาย เสียสละเวลามา มีตั้งใจตั้งเจตนามาอันนี้ถือว่าเป็นกุศลจิต เป็นกุศลเจตนาคือเจตนาที่เป็นบุญเป็นกุศล จิตที่เป็นบุญเป็นกุศล อันนี้แหละย่อมก่อให้เกิดพลัง ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราบำเพ็ญสิ่งที่เราอบรมนี้ ให้ได้บรรลุผลดีไวมากขึ้น เหมือนคนที่ตั้งใจเรียนก็ไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยนะคุณโยม ไปโรงเรียนก็ไปมันอย่างนั้น เรียนเหมือนกันฟังเหมือนกันนั่งอยู่เนี่ยมันไม่เคยรู้เรื่อง มันเขาว่ามันไม่มีแก่จิตแก่ใจจะเรียน ไม่มีแก่จิตแก่ใจที่จะฟัง กับคนที่มันตั้งใจมาเลยนะจะทำนะจะเรียนนะ ถ้าหากว่าสติปัญญาพอกันนี่ ได้เปรียบเสียเปรียบกันเยอะ นะเหมือนกับเราที่มาอย่างนี้นะ มีกุศลจิต จิตที่เป็นกุศล มีเจตนาที่เป็นกุศลกุศลเจตนาที่ดี ที่มุ่งมั่น อันนี้ย่อมเป็นปัจจัยให้การศึกษาภาคเพียรของเรานั้นลุดหน้าไปด้วยดี สามารถหล่อหลอมให้เกิดขุมกำลังในจิตในสมาธิได้ไว อันนี้คือปัจจัยเลยนะ ซึ่งอันนี้แหละ จะ ทำให้เกิดคุณธรรมที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่พระเจ้าบอกสร้างเกราะ ที่จะเป็นที่พึ่งที่อาศัย ให้กับตัวของเรานะ อย่างดียิ่งด้วย ทางพ่อแม่ก็ได้ด้วย แต่เราได้มากกว่า เพราะจะเป็นนิสัย เป็นปัจจัย ที่ สั่งสมไป ฉะนั้นบางทีบางครอบครัวคุณโยมเห็นไหม พ่อแม่มีศรัทธาแต่ลูกไม่มีศรัทธา บางครอบครัวพ่อแม่มีศรัทธาดีแต่ลูกไม่มี บางครอบครัวลูกมีแต่พ่อแม่ไม่มีศรัทธาในทางธรรม เป็นพ่อแม่จริงเป็นลูกจริงแต่ว่าไม่เคยสั่งสมอบรมมาเนี่ย ไม่เคยสั่งสมอบรมมา นิสัยเชื้อเผ่าพันธุ์ใช่โบราณว่า ก็มีส่วนเยอะ ที่ว่าลูกไม้มันหล่นไม่ไกลต้น ลูกคนมันเกิดไม่ไกลตระกูล ลูกไม้แม่หล่นไกลต้นแต่มันจะไม่พ้นเผ่าพันธุ์ของมันมันอย่างลูกยางเนี่ยโยมเห็นไหมต้นสูงใหญ่ พอหลุดมาก็หมุนไปไกลไปงอกมันก็เป็นต้นยางอ่ะมันไม่เป็นต้นมะม่วงไม่เป็นต้นกระท้อนไปได้หรอกก็เป็นต้นยางมันอย่างนั้นเนี่ย อันนี้คำโบราณว่า แต่นั่นคือคำโบราณแต่ในทางธรรมนั้น บางที พ่อแม่ไม่มีศรัทธาแต่ลูกมีศรัทธาเพราะว่าสัตว์ที่มาเกิดนั้นมีอุปนิสัยมาก่อนสั่งสมมาก่อน แม้บางทีพ่อแม่จะไม่แนะนำสั่งสอนเลย แต่อุปนิสัยที่มี ก็ยอมก่อเกิด สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้แม้เพียงแค่ยินได้ฟังได้เห็นจากผู้อื่นเท่านั้นแหละก็เกิดศรัทธา นี่คือคุณของอุปนิสัยในทางธรรมที่เราฝึกฝนอบรมนะ ฉะนั้นในวันนี้ ในช่วงบ่ายเดี๋ยวเราทำความเพียรกันตามปกติ แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นเราก็ ทำวัดสวดมนต์ปกติและช่วงกลางคืนก็มาสวดมนต์กันสวดมนต์ข้ามคืนกันนะสำหรับช่วงบ่ายวันนี้จะมาพูดให้คุณโยมฟังแค่นี้เนาะเดี๋ยวเราทำความเพียรกันเดินจงกรมนั่งสมาธิกัน แล้วมีปัญหาอะไรจะถามเอาไว้ช่วงหลังสวดมนต์เย็นนะจะได้มาเปลืองเวลาช่วงนี้นะเอาเชิญจากคุณโยมไป ใครจะทำภารกิจส่วนตัวอะไรก็เชิญแล้วก็เดินจงกรมกันเนาะ